สิจวดจาดอะไรกับพี่น้องบัดเอา เคลียร์เคลียร์เคลียร์ นั่น สตอ ใส่น้ำกัน
ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเอง โอ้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  ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทาง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ จ่ากวางชาแนลมาพบมาพ้อกับพี่น้องทุกๆมื้อ ช่วงแลงๆคือเก่าเนาะพี่น้อง มา เอาแบบรวมกันได้บ้านพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ปลาหมึกสายกับกุ้งขาวและกะสตอ รวมใส่กันครับพี่น้อง เบือ เอา สิจวดจาดอะไรกับพี่น้องบ้านเอา เคลียร์เคลียร์เคลียร์ นั่น บ้า <laughs> คือพี่น้องคืออยู่ เดี๋ยว โอ้เอียงเว้ยเอียงฟังพี่น้อง วางองศาบ่ได้ไหม <laughs> คือจังมาเร็วแต่ เอียงเอา พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาผักกูด กับผักพายบ่ผักขั้นจองบ่พี่น้อง เอาอาวุธผมอยู่ไส อ๋อนี่ <laughs> มาพี่น้องมา ยาวกับจ่ากวางคือเก่าครับ แซ่บๆเด้อพี่น้องโอ้ยน้ำปลาแดกคือจังคักแน่เด้อ กุ้งก่อน คือจะงามแถวบุพี่น้อง กรุบดีครับพี่น้อง เอา สะตอ ใส่น้ำกัน บ่เบิดง่ายหรอกพี่น้องผักกูดจ่ากวาง สองมือแตกสองมือแตกครับ กรุบดีครับ ซดน้ำปลาแดกกับสะตอสักหน่อยกันนะ ใบงามครับพี่น้อง ออกหวานๆครับฝาดๆ เหมาะสำหรับตำบักหุ่ง <laughs> ให้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดปลาหมึกให้ครับ แซ่บพี่น้อง ตาจากกวงเลี้ยวไปทางผม คือเก่าครับข้างหลังเป็นถนน <laughs> ถนน ข้างหลังอ๋อ เอาผักขมาพอก็แม่ให้มาครับ เอามาโต้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เก็บไว้คือเก่าครับ เพิ่นให้จากกวงมา ใครบ่ลืมก็ได้ถือมาอยู่ครับพี่น้อง ทุกเที่ยก็ลืมครับ กรอบดีมันมันหนอดอ่อนกับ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  เนาะ มา มาแต่ใส่เนาะ <laughs> น้องหวายก็เปิดเพลงมับมับมับเลยเนาะ กลายเป็น <laughs> มันเป็นของขวัญเปิดพี่น้อง คนเขาออกได้ตลอด ว่าเป็นคณะเยาวชนเนาะ แลกบัตรทางหน้าก็เขาไม่ได้เลย ผู้ใดสิมาเล่นกิจกรรมมาท่องเที่ยว ได้ทั้งเบิดครับพี่น้องครับผ่านไปผ่านมากะ แวะมาได้เด้อครับ จังหวัดนครนายก <laughs>
ออกเดินทาง ก้าวย่ำไป
ได้ ผ่าเข้ามา แม่มาน้ำครับรอบเนี่ย <laughs> เอามาโซ่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องครับเบิด ตำกุ้งสด ตำปลาหมึก ใส่สตอ ผักพายใบใหญ่ๆครับ ผักพายตาลปัตรฤาษี ผักกันจองบ่เอิ้นบ่คือกัน อันนี้ก็เป็น อันผักกูด ผักประจำซ่องจากกวงไม่ผู้ใดเก็บหรอกครับมีจากกวงเก็บผู้เดียวเนาะ กะแซ่บๆน้ำกันกับจากกวงทุกๆมื้อนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเนาะเป็นกำลังใจจากกวงคือเก่านะครับเนาะช่องทางติดตามนะครับฝากพี่น้องทาง YouTube น้ำด้วยครับเด้อแล้วก็ทางเพจน้ำนะครับเนาะ ทางเพจจากกวงก็เป็นจากกวงพากินเนาะแล้วก็ YouTube ก็เป็นจากกวง Channel TikTok อีกช่องทางหนึงก็เป็นจากกวง Channel นี่แค่3ช่องทางเท่านั้นเนาะ แค่แม่น Facebook นะครับ Facebook ก็เป็นจากกวง Channel คือกันนะครับเนาะ กะยังบ่เต็มนะครับผู้ใดที่เข้ามาเป็นหมู่นะครับเนาะเข้ามาเป็นหมู่กันนะครับเพื่อผ่านไปผ่านมาได้แวะทักทายกันนะครับในจังหวัดนครนายกเนาะพี่น้องเอาไว้ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาบรรยากาศข้างหลังช่วงนี้อยู่ในแถวกอไผ่อยู่นะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังมีการฝึกเยาวชน มีการเคลื่อนไหวนะครับก็เลยลบออกมาเนี่ย จากกวงกสิง่ายไปเรื่อยๆนะครับง่ายไปเรื่อยๆง่ายตั้งแต่โอกาสตั้งแต่หม่องสิเหมาะสมเนาะ เอาพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับพบพ้อกันใหม่กับจากกวง Channel นะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
หลับนอนในที่ที่ไม่คุ้น